เบลลี่หมด เป็นไงบ้างเพื่อน โดนบอทแจ้ง report หรือยัง
Double kill.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมนุษย์ไอ้เหี้ยมนุษย์แม่งมาโคยซา
Triple kill. Chain killer.
เชี่ยซื้อเลย อัพแม่งนี่ไป เหี้ยกูจะติดมือ โว้ย เกมนั้น
Chain killer. Headshot. Chain killer.
โอ้ย ทำไมมอนฮันมันไม่มีแบบนี้บ้างวะ เล่น เล่นสี่คนแล้วก็อีกคนหนึ่งไปเล่นเป็นมอน
Chain killer.
คือแต่กูชอบไอ้นี่นะที่แบบว่าคุณเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบ
Chain headshot. Chain killer.
ทำไมมันถึงลงได้แค่สี่คน ทำไมไม่ลงห้าหกอะไรเงี้ย
Chain.
เพราะว่าแม่งเป็นเรื่องเล่าว่า แต่ก่อนมันมีมอน ออกมาอาละวาด แล้วแม่ง เหมือนออกไปห้าคนแล้วคนหนึ่งเมียตาย ก็เลย
Chain killer.
แล้วเมียตายเฮียก็เลยบอกว่าเลขห้าเป็นเลขอัปมงคลเฮียก็เลยลงได้แค่สี่ กิวก็เลยออกกฎให้ลงได้แค่สี่